ด้วยความเชื่อในเรื่องของพญานาคไม่ได้มีแต่เพียงในประเทศไทยนะครับ ในต่างประเทศโดยเฉพาะในแถบเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ปรากฏอยู่ในตำนานความเชื่อในเรื่องของพญานาคด้วยเช่นกัน ซึ่งตำนานความเชื่อความศรัทธาในแต่ละภูมิภาคนั้นก็จะมีความแตกต่างกันออกไปครับ และหนึ่งในความเชื่อเรื่องพญานาคที่ผูกพันและเชื่อมโยงคนไทยมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือ แถบดินแดนลุ่มแม่น้ำโขง โดยเฉพาะฝั่งไทยและสปป.ลาว ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ความศรัทธาพญานาคอย่างแรงกล้ามาช้านาน โดยเชื่อกันว่าลุ่มแม่น้ำโขงเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นประตูจากโลกภูมิสู่นครบาดาล ด้วยเหตุนี้ทางผมและทีมงานตามรอยนาคาจึงได้ตัดสินใจเดินทาง เพื่อไปตามรอยนาคาในต่างแดนที่ประเทศสปป.ลาว ดินแดนแห่งพญาศรีสัตตนาคราชหนึ่งในเก้าพญานาคาธิบดี ผู้มีบารมีปกแผ่ข้ามฝั่งโขงมายังแผ่นดินไทย และด้วยศรัทธาเดียวกัน จึงเชื่อมโยงให้เราต้องมาตามรอยนาคากันในวันนี้ครับ สถานที่ที่เราจะมาตามรอยนาคา เมื่อเราได้เดินทางมาถึงยังสปป.ลาว ซึ่งนับว่าเป็นสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของนครหลวงเวียงจันทน์ครับ และเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนชาวลาวทั้งประเทศ โดยตามตำนาน สถานที่แห่งนี้ถูกสร้างมานานกว่าพันปี เช่นเดียวกับพระธาตุพนมในประเทศไทยครับ และที่สำคัญก็คือสร้างทับปล่องพญานาคที่ขึ้นมาจากนครบาดาล ถือเป็นหนึ่งในสามปล่องที่เชื่อมมายังโลกภูมิ และหนึ่งในนั้นก็คือ พระธาตุหลวงแห่งนี้นั่นเองครับ เมื่อมาถึงพระธาตุหลวงแล้วนะครับ เราก็มาสักการะไปพร้อมๆกัน ก็จะเป็นภาษาของชาวลาวครับ แต่ไม่ยากครับ ก็คล้ายๆกับภาษาในประเทศไทยของเรา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปัสสาเจติยังอูรังคังมโนลัมมังวัฏวลัง อุมติสะสิมะคุยหัง มหากัสสเปมะลือปิตัง ปัจจหิอรหังเตหิ อหังวันทามิศิรสา อหัมปิเตจะทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพทา จะเป็นโอกาสดีที่เราได้มาเยี่ยมเยือนสปป.ลาวเป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งถือได้ว่าแทบจะสำคัญที่สุดของนครหลวงเวียงจันทน์เลยทีเดียวครับอัตลักษณ์ของพญานาคที่ดูแลพระธาตุหลวงนี้ก็จะมีลวดลายนะครับที่แสดงถึงศิลปวัฒนธรรมของลาวนะครับหงอนที่มีความโค้งสวยงาม ดวงตาที่คล้ายกับดวงตาของมนุษย์มากที่สุดนะครับ จะแตกต่างจากพญานาคที่อยู่ในประเทศไทย พระธาตุหลวงมีชื่อเป็นทางการว่า พระเจดีย์โลกะจุฬามณี นับเป็นปูชนียสถานอันสำคัญยิ่งแห่งนครหลวงเวียงจันทน์และเป็นศูนย์รวมใจของประชาชนชาวลาวทั่วประเทศ ซึ่งพระธาตุหลวงยังเป็นสัญลักษณ์อยู่ในตราประจำแผ่นดิน และในธนบัตรที่ใช้อยู่ในปัจจุบันของประเทศสปป.ลาวอีกด้วยครับ ซึ่งตามตำนานกล่าวว่า พระธาตุหลวงมีประวัติการก่อสร้างนับพันปี เช่นเดียวกับพระธาตุพนมในประเทศไทย และปรากฏความเกี่ยวพันกับประวัติศาสตร์ของดินแดนทางฝั่งขวาแม่น้ำโขงอย่างแยกไม่ออก โดยพระธาตุหลวงสร้างขึ้นในคราวเดียวกันกับการสร้างเมืองนครเวียงจันทน์ ผู้สร้างคือบุรีจันทร์อ้วยลวย หรือพระเจ้าจันทบุรีประสิทธิศักดิ์เจ้าเหนือหัว ผู้ครองนครเวียงจันทน์พระองค์แรก พร้อมกับพระอรหันต์ห้าพระองค์ เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนหัวหน่าว ยี่สิบเจ็ด พระองค์ ซึ่งได้อัญเชิญมาจากเมืองราชคฤห์ประเทศอินเดีย โดยก่อเป็นอุโมงค์หินคร่อมไว้ เมื่อได้ทำการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้ว พระเจ้าจันทบุรีจึงได้มีพระราชดำรัสให้เสนาอามาตย์สร้างวิหารขึ้นในเมืองจันทบุรี หรือนครเวียงจันทน์ทั้งหมดห้าหลัง เพื่อให้เป็นที่อยู่จำพรรษาของพระอรหันต์ทั้งห้าองค์นั้นด้วย ตามตำนานดังกล่าวระบุศักราชการสร้างว่าอยู่ในช่วงปีพุทธศักราช สองร้อยสามสิบแปด จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้า หลังจากพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช วีรกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรล้านช้าง ได้ทรงย้ายราชธานีเมืองเชียงทอง หลวงพระบาง ลงมายังนครหลวงเวียงจันทน์ได้หกปี พระองค์จึงได้มีพระบรมราชโองการให้สร้างองค์พระธาตุหลวงขึ้นมาใหม่ในเขตพระราชอุทยานทางด้านทิศตะวันออกของกรุงเวียงจันทน์ โดยสร้างครอบพระธาตุองค์เก่าที่มีมาแต่โบราณกาล โดยมีพระธาตุองค์ใหญ่ตรงกลาง และมีองค์เล็กๆโดยรอบอีก สามสิบ องค์ แทนบารมี สามสิบ ประการที่บำเพ็ญเพื่อบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเมื่อสร้างพระธาตุหลวงเสร็จแล้ว จึงทรงขนานนามพระธาตุนี้ว่า พระธาตุเจดีย์โลกจุลามณี หรือพระธาตุหลวงนั่นเองครับ ในปัจจุบันพระธาตุหลวงมีลักษณะคล้ายป้อมปราการ เพราะมีการสร้างระเบียงสูงใหญ่ขึ้นโอบล้อมรอบองค์พระธาตุไว้ พร้อมทำช่องหน้าต่างเล็กๆเอาไว้โดยตลอด สำหรับประตูทางเข้านั้นเป็นประตูไม้บานใหญ่ลงรักสีแดงไว้ทั้งหมด เมื่อเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ก็จะเห็นสัญลักษณ์แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธศาสนา ปรากฏอยู่มากมายครับ ซึ่งพระธาตุหลวงนั้นมีลักษณะสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น โดยองค์พระธาตุมีความสูงอยู่ที่ สี่สิบห้า เมตร และมีลักษณะคล้ายดอกบัวตูม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์คำสอนของพระพุทธเจ้า ด้านในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยม ทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตกยาวด้านละ หกสิบเก้า เมตร ล้อมรอบไปด้วยใบเสมาทั้งหมด สามร้อยยี่สิบสาม ใบ และมีหอไหว้ทั้งสี่ด้าน บริเวณใกล้ๆพระธาตุนั้นจะเป็นที่ตั้งของวัดทั้งสองแห่ง คือวัดธาตุหลวงเหนือ และวัดธาตุหลวงใต้ โดยบริเวณส่วนยอดของพระธาตุทำจากทองคำแท้หนัก เก้า กิโลกรัม เก้า บาท เก้า สลึง เก้า หุน ในขณะที่บริเวณรอบพระธาตุยังล้อมรอบไปด้วยจิตรกรรมฝาผนัง อันมีเรื่องราว มีความงดงาม ซึ่งแม้ว่าที่นี่จะผ่านการบูรณะมาแล้วทั้งหมด สี่ ครั้งจากเหตุการณ์สงครามและฟ้าผ่า ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนตรงกับวันลอยกระทงของประเทศไทยในทุกปี สถานที่แห่งนี้จะมีการจัดงานนมัสการพระธาตุหลวง ประชาชนชาวลาวจากทั่วทุกสารทิศจะมารวมตัวกันเพื่อประกอบพิธีทางศาสนา ในช่วงเวลานั้น นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสถึงเสน่ห์มนต์ขลังและความศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ไม่เคยได้สัมผัสที่ใดมาก่อนครับ ในบริเวณริมกำแพงพระธาตุหลวงจะมีองค์พระพุทธรูปตั้งอยู่ตามรายทาง ซึ่งพระพุทธรูปเหล่านี้จะถูกตัดส่วนสำคัญที่มีค่าออกไป ไม่ว่าจะเป็นส่วนเศียร ดวงตา เพราะในอดีตตามความเชื่อของชาวลาวจะเอาสิ่งของมีค่าบรรจุไว้ในส่วนสำคัญต่างๆของพระพุทธรูปตามความเชื่อ เช่นที่เศียรพระ เพราะมีความเชื่อว่าลูกหลานจะฉลาดหลักแหลม ใส่ที่ดวงตาเพื่อให้ลูกหลานรู้แจ้งเห็นจริง ทำสิ่งใดก็จะพบกับแสงสว่าง และด้วยความเชื่อนี้เมื่อเกิดศึกสงครามจึงถูกศัตรูตัดเศียรคว้านดวงตาพระพุทธรูปไป เพราะเชื่อว่ามีของมีค่าบรรจุไว้ภายในนั่นเองครับ สวยงามนะครับ และคุ้มค่ากับการได้มาเยือนจริงๆ ถึงแม้ว่ายอดเศียรของพระพุทธรูปที่อยู่รอบพระธาตุหลวงจะถูกตัดออกไปเกือบหมดนะครับ เนื่องด้วยมีความเข้าใจว่ามีของมีค่าอยู่ ซึ่งอาจจะมีจริงก็ได้ แต่ความปิติแล้วก็ความรู้สึกที่ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธาเมื่อมาบริเวณนี้ เพราะผมทราบว่า ยอดเจดีย์ที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ย ยังมีทองคำ บรรจุเอาไว้ตรงปลายยอดเนี่ยนะเก้ากิโล เก้าบาท เก้าสลึง เก้าหุน แม้แต่เจดีย์เบื้องล่างนะครับที่อยู่รายล้อมของ พระธาตุก็จะเห็นว่ามีเจดีย์เล็กๆอยู่ ถึง สามสิบ เจดีย์ด้วยกันนะครับ เปรียบได้กับบารมี สามสิบ ทัศคำสอน สามสิบ ประการของพระพุทธเจ้าครับ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าและบารมี สามสิบ ทัศนี่แหละครับ ที่ทำให้พระเจดีย์ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ และถัดจากประตูทางเข้าใหญ่ประมาณ หนึ่งร้อย เมตร จะเห็นพระบรมรูปสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราช ตั้งอยู่บนฐานสูง พระหัตถ์ถือพระแสงดาบ วางพาดไว้บนพระเพลา เล่ากันว่าพระแสงดาบเล่มนี้ทำหน้าที่ปกป้องพระธาตุหลวง ซึ่งถือได้ว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวลาวครับ และที่อยู่เบื้องหน้าคุณผู้ชมนี้นะครับ ท่านคือสมเด็จพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะครับ เป็นกษัตริย์ผู้สร้างที่นี่ครับ เป็นผู้ที่โปรดให้สร้างหอพระแก้วนะครับ แล้วก็พระธาตุหลวง หลังจากที่ย้ายนครหลวงจากหลวงพระบางมายังนครหลวงเวียงจันทน์ครับ ที่พระธาตุหลวงแห่งนี้ยังมีตำนานเรื่องเล่าสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพญานาคนั่นก็คือ ที่นี่จะมีบ่อน้ำทิพย์ซึ่งใต้ก้นบ่อว่ากันว่าจะเป็นทางเชื่อมลงไปสู่วังบาดาลของพญาศรีสัตตนาคราชผู้ปกครองและดูแลแม่น้ำโขงฝั่งลาวท่านเป็นสหายรักของพญาศรีสุทโธหรือเจ้าปู่ศรีสุทโธนาคราชแห่งคำชะโนดผู้ดูแลแม่น้ำโขงฝั่งไทย โดยบ่อน้ำนี้เชื่อกันว่าเป็นปล่องพญานาคหนึ่งในสามปล่องที่พญานาคใช้เป็นทางขึ้นลงมายังโลกมนุษย์ โดยอีกสองปล่องนั้นหนึ่งในนั้นอยู่ที่คำชะโนดจังหวัดอุดรธานีในประเทศไทย ส่วนอีกหนึ่งปล่องอยู่ที่ใต้พระธาตุดำซึ่งตั้งอยู่กลางนครเวียงจันทน์ประเทศสปป.ลาวแห่งนี้นั่นเองครับ ซึ่งเมื่อเราได้มาถึงประเทศสปป.ลาวกันแล้วเราจึงไม่ควรพลาดที่จะมาตามรอยนาคากันที่พระธาตุดำเพื่อมาสัมผัสกับอีกหนึ่งปล่อง ที่เชื่อกันว่าเป็นทางเข้าออกจากนครบาดาลของพญานาคอันมีตำนานเรื่องเล่า ที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของไทยกับลาวอีกด้วยครับ และบริเวณที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ คือพระธาตุดำหรือธาตุดำ ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางนครเวียงจันทน์ครับเชื่อกันว่า ใต้องค์พระธาตุแห่งนี้นะครับเป็นทางเข้าออกจากเมืองบาดาลสู่โลกภูมิของมนุษย์ครับ ซึ่งธาตุดำแห่งนี้นะครับ ได้แบ่งความเชื่อออกเป็นสองรูปแบบด้วยกัน โดยเชื่อกันว่า บริเวณนี้เป็นทางเข้าออกของพญานาคเจ็ดเศียร ซึ่งคอยปกปักรักษาคุ้มครองเมืองเวียงจันทน์ให้พ้นจากการโจมตีของสยามประเทศ ในยุคสมัยต้นรัตนโกสินทร์ครับ และยังมีอีกความเชื่อหนึ่งนะครับที่เล่าขานกันว่าบริเวณนี้ มีฮูพญานาคหรือรูพญานาค ที่พญามิลินทรานาคแห่งภูพระบาท ใช้เป็นจุดเชื่อมต่อเป็นทางเข้าออกจากแม่น้ำโขงมายังจุดนี้ครับซึ่งต่อมาสยามประเทศได้ส่งสายลับ เข้าไปทำลายกลองหมากแข้งซึ่งกลองหมากแข้งเนี่ยตามตำนานกล่าวไว้ว่าทุกครั้งที่ตีจะมีพญานาคออกมาช่วยปกปักรักษาเมืองเวียงจันทน์ หลังจากที่กลองถูกทำลายเสี่ยงเมี่ยงหรือที่เรารู้จักกันดีในนามศรีธนญชัยนะครับได้สร้างพระธาตุปิดทางเข้าออกนั้นไว้ และเมื่อกลองซ่อมเสร็จ ตีเท่าไหร่ ก็ไม่เห็นพญานาคอีกเลยครับ พญานาค ท่านจึงพ่นพิษจนพระธาตุกลายเป็นสีดำ นับแต่นั้นมาที่นี่จึงถูกเรียกว่าธาตุดำ ความรู้สึกเมื่อผมได้มาเยือนณที่แห่งนี้นะครับระหว่างถ่ายทำขนลุกตลอดเวลาแล้วก็ตรงจุดนี้ มีความศักดิ์สิทธิ์และมีพลังงานที่ เข้มขลังและบริสุทธิ์อยู่จริงๆครับต้องขอขมาสถานที่แห่งนี้ด้วยครับ กล่าวกันว่ามีสามสถานที่สำคัญนะครับ ที่เชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์กับโลกบาดาลแห่งแรกก็คือ คำชะโนดประเทศไทยนะครับ แห่งที่สองคือพระธาตุหลวง และแห่งสุดท้ายก็คือพระธาตุดำที่เราได้ไปสัมผัสกันมาแล้วนะครับถือได้ว่าตามรอยนาคาได้พาคุณมาสัมผัส ประตูเชื่อมโยงโลกมนุษย์กับโลกบาดาลครบทั้งสามแห่งแล้วนะครับเป็นความปิติและเป็นความยินดีอย่างยิ่งเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เราได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับความศรัทธา จนครบทั้งสามที่ ตามรอยนาคาต่างแดนในวันนี้นะครับถือเป็นคุณค่าทางจิตใจด้วยความศรัทธาที่ไม่สามารถบรรยายเป็นคำพูดออกมาได้นะครับผมอยากให้คุณผู้ชมมาสัมผัสความงดงาม และ พลังความศรัทธาเหล่านั้นด้วยตัวคุณเองครับที่สปป.ลาว ตามรอยพระธรรมถูกต้องธรรมแท้ย่อมปรากฏ ลูกหลานพญานาคตามรอยนาคาครบทุกสายญาณบารมี แล้วคุณจะได้รู้ในสิ่งที่คุณต้องรู้ครับสำหรับวันนี้ สบายดีครับและสวัสดีครับประเทศไทย